สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะ ชื่อชื่อเมย์นะคะ พอดีหนูเป็นอาจารย์ที่ราชภัฏสุรินทร์เนาะ เราถ้าเราเคยซื้อเมล็ดพันธุ์จากตลาดนะคะเราจะเห็นเมล็ดพันธุ์เป็นเป็นสีสีใช่ไหมคะที่เขาจะเคลือบมาแล้วนะตัวนั้นเขาจะเคลือบตัวไทแลม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นสารเคมีอะค่ะทีเนี้ย พอดีหนูทำสารเคลือบเองเนาะไม่ต้องปกติบ้านเราอะค่ะจะนำเข้าสารเคลือบจากต่างประเทศแต่พอดีหนูทำสารเคลือบเองแล้วก็คิดสูตรกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราจะทำแบบไหนเนาะเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำสารเคมีอะเราจะไปสู้ยังไงกับท้องตลาดได้ในเมื่อท้องตลาดเขาทำเยอะมากเลยค่ะสารเคลือบเนี่ยซื้อบริษัทไหนที่เมล็ดซองยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทเนี่ยยังไงก็เคลือบมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอธิบายให้ฟังก่อนว่าการเคลือบอ่ะไม่ใช่เคลือบเพื่อป้องกันเชื้อราอย่างเดียวเนาะมันมีว่าเราอยากให้เมล็ดนั้นอ่ะแก้ปัญหาจุดไหน เอาสารออกฤทธิ์ตัวนั้นเข้าไปได้เลยสมมุติเมล็ดเราบอกว่าเอ้ยมันงอกไม่ค่อยดีเลยใส่ปุ๋ยไปได้ไหมอาจารย์ใส่ปุ๋ยไปได้ค่ะเคลือบปุ๋ยเข้าไปด้วยกันก็ได้ ถ้าเราอยากเพิ่มฮอร์โมนใส่ฮอร์โมนด้วยกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเมล็ดมันเป็นเชื้อราใส่สารป้องกันเชื้อราเข้าไปก็ได้หรืออ่ะเก็บเมล็ดไว้นานมันไม่ค่อยงอกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงให้มันงอกเร็วขึ้นอันนั้น ทำก็ได้เขาเรียกว่าการทำเตรียมการงอกเนาะค่ะทำตัวนั้นได้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยพอดีเด็กๆหาที่จอดรถไม่ได้ค่ะก็เลยยังไม่ได้เอาเอามาให้โชว์ว่าหลังจากที่เคลือบไปแล้วมันเป็นรูปแบบยังไงเดี๋ยวหนูจะตั้งบูธข้างหลังนี้นะคะก็สามารถเข้าไปชมได้อ๋อเด็กๆมาพอดีเลย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูว่าที่เราเคลือบกับท้องตลาดน่ะไม่แตกต่างกันเลยแล้วตัวของเราอะค่ะก็จะเป็นอินทรีย์ผงสีก็จะเป็นผงสีอินทรีย์พอดีมีพี่ที่พนมดงรักอะค่ะทำผงสีจากธรรมชาติให้ แล้วก็ตัวโพลิเมอร์ก็จะเลือกชนิดที่เป็นชนิดจากอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถใช้ได้ แล้วก็ตัวสารออกฤทธิ์ตอนนี้ที่หนูทำอยู่ประจำที่เห็นผลชัดเจนก็จะเป็นตัวการพลูค่ะการพลูที่มีเยอะในภาคใต้แต่ว่าตัวพลูเนี่ยก็มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อราได้เหมือนกันนะคะ พลูเคี้ยวหมากบ้านเราเนี่ยแหละค่ะก็มาเคลือบเมล็ดแล้วก็จะสวยเหมือนท้องตลาดเลยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะเจอเมล็ดที่เป็นเชื้อราเยอะๆผักชีจีนใช่ไหมคะบ้านเราถ้าเก็บเราก็จะเป็นเยอะๆเนาะเราก็มาเคลือบได้ก็จะลด การเกิดเชื้อราของอ่าที่ติดมากับเมล็ดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจ อยากเรียนรู้รู้ว่าเอ้ย อาจารย์เอาตัวไหนบ้างทำแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวหนูอ่ะจะจะสอนให้เนาะแล้วก็ทำแบบไหนเคลือบแบบไหนมันจะอยู่ได้นานไหมเคลือบแล้วต้องตาก หรือผึ่งนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะมีวิธีการสอน นะคะขอสักครู่ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีเป็นอันนี้ที่พวกหนูทำสารเคลือบกันเองเนาะก็ไม่แตกต่างเลยกับกับท้องตลาดที่เราซื้อกันนะคะแล้วก็มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อราได้เหมือนกัน ค่ะ เพราะว่าทุกท่านเก็บเมล็ดพันธุ์กันเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ ค่ะเราก็จะเจอปัญหาหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเชื้อราบ้างเก็บไว้นานไม่งอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ที่หนูกำลังทำอยู่ว่าทำยังไงให้เมล็ดที่มันงอกไม่ค่อยสม่ำเสมอกันหรือเปอร์เซ็นต์การงอกต่ำอ่ะก็จะเอามาแช่ตอนนี้หนูกำลังทำในในตัวองุ่นป่าค่ะ ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีไอ้หมักอีโกยอะค่ะเอาแช่ตัวนั้นสามารถทำให้เมล็ดพันธุ์ที่งอก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยงอกขึ้นมา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็ เวลาที่เขางอกอะค่ะเขาจะงอกสม่ำเสมอกันมากขึ้นตัวมังคุดเปลือกมังคุดตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะถ้าท่านไหนสนใจไปเรียนหรืออยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจำหน่ายในกลุ่มเราอะไรอย่างเงี้ยหนูยินดีสอนให้ค่ะไปเรียนได้เลยหรืออยากให้มาเวิร์กช็อปเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้ค่ะ
น่าจะเป็นการน่าจะเป็นการต่อยอดกับ กองทุนเมล็ดพันธุ์สาธารณะได้อย่างดีเลยครับอาจารย์เพราะว่าเรากำลังขับเคลื่อนเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็รักษาเมล็ดพันธุ์แบบนี้นะครับแต่สำหรับชาวบ้านเนี่ยจะเป็นเรื่องยากไปไหมอาจารย์
ค่ะ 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 เอ่อ
สำหรับที่เราจะทำใช้เอง
ไม่ไม่ยากไม่ยากค่ะไม่ยากเพราะว่าสารอะหาสามารถหาซื้อได้ใน
ครับ
Shopee ใน Lazada อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ
อ๋อ ไม่ได้แพงมากใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้แพงค่ะ โพลิเมอร์บางบางตัวนะคะกิโลละสิบกว่าบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าถ้าเมื่อเทียบกับถ้าเราซื้อสารเคลือบสำเร็จรูปอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
แท้งหนึ่งอะหนูเคยซื้อที่เรานำเข้ามาแท้งละ สามพันหกร้อย
ครับ
ค่อนข้างแพงเหมือนกันค่ะแกลลอนไม่ใหญ่หรอกค่ะแต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ยต้นทุนไม่กี่บาทค่ะสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ เหมือนกับว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าจะเข้าถึงยากแต่จริงๆแล้วเราเรากลัวเรากลัวเรื่องวิชาการเรื่องหลักองค์ความรู้อย่างนี้มากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วเราเข้าถึงได้แล้วก็ทำเองได้ด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ เข้าถึงไม่ยาก ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครสนใจที่จะเรียนรู้ซึ่งตัวนี้เป็นน่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเพิ่งเคยได้ยินเพราะว่าเราคิดว่ามันมีแต่ใช้เคมีทั้งนั้นที่บริษัทเขาทำมา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่แบบนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับมนุษยชาตินะครับมีประโยชน์ไหมครับดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะเราทำอินทรีย์ได้ค่ะทำอินทรีย์ได้เพราะว่าตอนนี้
อ่า
ที่ศูนย์วิจัยที่ขอนแก่นนะคะก็ก็กำลังโคกันว่าเราจะหาสารตัวไหนที่มาทำให้มันเป็นอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้สารเคมีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อสุดยอดเลยเดี๋ยวทางกองทุนเมล็ดพันธุ์สาธารณะจะติดต่อไป
ได้
ติดต่อไปจากที่ไหนครับอาจารย์จะสามารถติดต่ออาจารย์ยังไง
จากที่ จากที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
ครับแล้วส่วนตัวอาจารย์อ่า
ชื่อ เบอร์เบอร์โทรนะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด ห้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ค่ะ
แล้วก็เราติดตาม Facebook อาจารย์ได้โดยตรงนะครับ
ชื่อ ชนกเนตรชัยวิชาเลยค่ะแต่ว่าหนูอาจจะโพสต์ไม่ค่อยเก่งเนาะอาจจะไม่ค่อยได้โพสต์ไม่ค่อยได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบ
พระนกนี่ อ๋อเหรอฮะ
ไปเรียนรู้ไปทำงานด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อฮะ ครับ
ค่ะ
มีคำถามจาก
ปกติเผอิญเรียนกับอาจารย์โจนวิธีเก็บเมล็ดพันธุ์ง่ายๆ ก็คือว่าให้เก็บไว้ในตู้เย็นถูกไหมคะ ซึ่งถ้าเราเก็บในช่องฟรีซก็จะอยู่ได้หลายปีคำถามคือการเก็บตู้เย็นกับวิธีที่อาจารย์บอกเล่าเนี่ยมันต่างกันยังไงคะ
อ่ะ ถามว่าถ้าถ้าเรามีตู้เย็นเยอะเพียงพอค่ะอันนั้นคือเก็บได้ค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีเมล็ดพันธุ์เยอะๆแล้วเราไม่สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้อะค่ะตัวโพลิเมอร์เนี้ยเขาจะเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มอะค่ะไปหุ้มเมล็ดไว้ทำให้เมล็ดหายใจช้าลงเมื่อเมล็ดหายใจช้าลงเกิดกระบวนการภายในเมล็ดช้าลงก็ทำให้เมล็ดเสื่อมคุณภาพได้ช้าลงค่ะแต่ทีเนี้ยของเราเนี่ยที่เราเพิ่มเข้ามาคือเราเคลือบร่วมกับสารออกฤทธิ์ด้วยเราก็จะลดการเกิดเชื้อราที่ติดมากับเมล็ดพันธุ์ได้ด้วยค่ะ
อ๋อฟังดูดีคำว่าโพลิเมอร์ฟังดูน่ากลัวนิดหน่อยแต่มันไม่ได้อันตรายต่อเมล็ดพันธุ์ของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ มันไม่ได้อันตรายค่ะโพลิเมอร์โพลิเมอร์เนี่ยมันมีหลายหลายแบบนะคะหลายเกรดมีแบบสังเคราะห์ที่เป็นเคมีก็มีค่ะโพลิเมอร์คือเซลลูโลสก็มีค่ะ เซลลูโลสเนาะอ่าแล้วก็พวกเจลาตินพวกนี้ก็คือโพลิเมอร์ทั้งหมดเลยค่ะมันมีหลากหลายชนิดหลากหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะนั่นต้องขอซื้อมาลองใช้ดู
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์เมย์ครับยังไงบูธอาจารย์อยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเลือกเลือกจุดดูนะครับแล้วก็น้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์